ประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มีกลุ่มนักคิดนักเขียนหนุ่มสาวกลุ่มหนึ่ง ที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มวรรณกรรมลำน้ำมูล ที่ร่วมกันคิดร่วมกันเขียนจัดทำวารสารของกลุ่มชื่อคึดฮอดออกเผยแพร่ จัดกิจกรรมเกี่ยวกับการคิดการเขียนสู่เยาวชน มีผลงานตีพิมพ์ในนิตยสารส่วนกลาง กลุ่ม เริ่มขยายตัวมากขึ้นกว้างกว่าคำว่าลำน้ำมูล ต่อมาได้พัฒนามาเป็นสโมสรนักเขียนภาคอีสานแห่งประเทศไทย สานสัมพันธ์สู่ทศวรรษที่สี่วรรณกรรมสองฝั่งโขงอีสานลาว
ถนนดอกไม้โรยไปถึงเธอ ถนนดอกไม้โรยไปถึงเธอ ถนนดอกไม
ญาติพี่น้อง้ ข้องปูข้องตา
โรยไป ถนนดอกไม้โรยไป
ฮอดภาษาเดียวกัน เพิ่นโตโว้เว้า สุขสำบายมันเสมอมั่นเครือเก่า ถึงอยู่คนละฝากแม่น้ำกะเที่ยวยื้อยองยามอยู่เด้ ก่อนจะเป็นสโมสรนักเขียนภาคอีสานแห่งประเทศไทย และสายสัมพันธ์วรรณกรรมสองฝั่งโขงวันนี้ เริ่มขึ้น เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สโมสรนักเขียนภาคอีสานแห่งประเทศไทย ร่วมกับ องค์กรภาคเอกชนและจังหวัดชัยภูมิที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ กลุ่มนักเขียนอีสานจำนวนหนึ่ง ได้ร่วมกันลงชื่อในคำประกาศของคณะผู้ริเริ่มก่อตั้งสโมสรนักเขียนภาคอีสาน โดยมีข้อความระบุว่า ในประวัติศาสตร์อันยาวนานของภูมิภาค กระแสธารแห่งศิลปะวรรณคดีอีสาน รินไหลไม่ขาดสาย แผ่นดินนี้ได้ให้กำเนิดนักปราชญ์นักคิดและนักเขียนรุ่นแล้วรุ่นเล่าประหนึ่งแม่น้ำโขงแม่น้ำชีแม่น้ำมูล แม่น้ำสงคราม ยังคงความชุ่มชื้นแก่พืชพันธุ์ธัญญาหาร บำรุงเลี้ยงชีวิตผู้คนในแผ่นดินจนสืบเชื้อสายเผ่าพันธุ์ยืนนาน มาจนทุกวันนี้ นักคิดนักเขียนกลุ่มนั้นจำนวน สามสิบเจ็ด คน จึงได้สถาปนาสโมสรนักเขียนภาคอีสานขึ้น ภายใต้เจตนารมณ์ดังกล่าว เมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้า ร้อยสามสิบสอง ถือเป็นผู้ร่วมในการก่อตั้งสโมสรนักเขียนภาคอีสานให้บังเกิดขึ้นในแผ่นดินอีสาน ซึ่งได้มีการคัดเลือกให้นายสมคิดสิงห์สงเป็นประธานสโมสรนักเขียนภาคอีสานคนแรก ในงานสัมมนาเรื่อง วรรณกรรมปัจจุบันและบทบาทนักเขียนภูมิภาค จัดขึ้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง โดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย และบุคคลในองค์กรท้องถิ่นต่างๆร่วมกัน จากนั้นอีกหนึ่งปี เมื่อวันที่ แปดถึงสิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สโมสรนักเขียนภาคอีสานแห่งประเทศไทย ได้ให้การต้อนรับคณะขนขวายสร้างตั้งสมาคมนักประพันธ์ลาว ซึ่งได้ถูกบันทึกไว้ในหนังสือพิมพ์ผู้จัดการรายวัน ปีที่สี่ฉบับ สองร้อยสาม ประจำวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โดยได้เขียนเอาไว้ว่า วันดอกไม้อักษรบานที่อุทยานวรรณกรรมสองฝั่งโขง และได้นำเสนอภาพของผู้แทนนักเขียนลาวเก้าคน ร่วมกับสมคิดสิงห์สง โดยมีนักเขียนซีไรต์อย่างไพฑูรย์ธัญญาร่วมอยู่ในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย แถลงการร่วม ของนักเขียนสองฝั่งโขงในครั้งนั้น บางตอนระบุเอาไว้ว่า ในสวงบุญออกพรรษาปีนี้ ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สโมสรนักเขียนภาคอีสานและคณะผู้แทนนักประพันธ์ลาว ได้รวมกัน เปิดการสัมมนาวรรณกรรมสองฝั่งโขง ซึ่งเป็นครั้งปฐมฤกษ์ที่อุทยานแห่งชาติตาดโตน อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ ท่ามกลางภูผาป่าไม้สายน้ำและบรรยากาศบริสุทธิ์สดชื่น ด้วยความหักฉันพี่น้อง ถึงแม้ว่า จะเป็นคืนวันอันไม่ยาวนานนัก แต่ก็เปี่ยมด้วยน้ำใสใจจริงจากสันติภาพมิตรภาพและความร่วมมือ สมควรแก่การพิทักษ์รักษาฟื้นฟูบูรณะ และพัฒนาให้งอกงามสืบไป ศิลปะวรรณกรรมแม่น้ำโขงนั้นมีความเป็นสากล ผู้ทำงานสร้างสรรค์จรรโลงศิลปะวรรณคดี จึงเป็นผู้มีจิตใจสากลนิยม โดยเฉพาะผลงานที่เกิดจากความคิดระดับสร้างสรรค์ ย่อมต้องถือว่าเป็นสมบัติร่วมกันของมวลมนุษยชาติ ศิลปะวรรณคดีนั้นแสดงออกถึงความเป็นอารยะของมนุษยชาติ ควรแก่การส่งเสริมและสนับสนุนให้มีบทบาทในการพัฒนาสังคม ที่จะนำไปสู่ความเจริญก้าวหน้า ชั่วกาลนาน บันทึกนี้ถูกเขียนขึ้นที่บ้านซับแดงเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ลงนามโดยสมศรีเดชากัมพู ผู้แทนคณะนักเขียนลาวและสมคิดสิงห์สงประธานสโมสรนักเขียนภาคอีสาน ต่อมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สมคิดสิงห์สงพร้อมคณะจากสโมสรนักเขียนภาคอีสานได้ไปเยือนนครหลวงเวียงจันทร์ตามคำเชิญของสมาคมนักประพันธ์ลาวกระทรวงแถลงข่าวและวัฒนธรรม ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และได้เข้าเยี่ยมคารวะพระท่านภูมิวงศ์วิจิตรในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ณ ห้องรับรองแนวราวรักชาติ ในภาพจากซ้ายสุรศรีผาธรรม ผู้สร้างภาพยนตร์เรื่องครูบ้านนอกและผู้ผลิตรายการสารคดีโทรทัศน์ ถัดมาสมคิดสิงห์สงประธานสโมสรนักเขียนภาคอีสาน และพนท่านภูมิวงศ์วิจิตรต่อมาคือสมศรีเดชากัมพูและดอกเตอร์คำสอนอ่อนมณีสอนอธิบดีกรมวัฒนธรรมในฐานะประธานสมาคมนักประพันธ์ลาว
ถนนดอกไม้โรยไปถึงเธอ
หลังการไปมาหาสู่กันอย่างต่อเนื่อง และมีการทำกิจกรรมร่วมกัน และพิมพ์หนังสือร่วมกัน ความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องนักเขียนอีสานและนักเขียนลาวก็มีความสัมพันธ์ที่ดีเสมอมาจนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สโมสรนักเขียนภาคอีสานร่วมกับศูนย์ข้อมูลลาวมหาวิทยาลัยขอนแก่นและองค์กรเครือข่ายได้จัดงานวรรณกรรมดนตรีกวีศิลป์สองฝั่งโขงขึ้น ที่จังหวัดขอนแก่น โดยมีวรรณกรรมเป็นเสมือนสะพานทองเชื่อมสองฝั่งโขงให้เที่ยวไปหากันจนกระทั่งนำไปสู่งานกิจกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่อง มีการจัดงานสัมมนาร่วมกันอย่างต่อเนื่อง ทั้งงานสัมมนาเรื่องผญาพาเพลิน งานสัมมนาเรื่องฮูปแต้มสองฝั่งโขง งานสัมมนาเรื่องเสียงแคนลาว และเคยข้ามฝั่งไปจัดงานสัมมนาที่ฝั่งลาวณเมืองสวรรณเขตในเรื่องหมอลำ จากนั้นได้จัดงานมหกรรมอ่านบทกวีอีสานลาวขึ้นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนกระทั่งจัดต่อเนื่องมาอีกสี่ปี และเคยข้ามฝั่งไปจัดงานอ่านบทกวีที่นครหลวงเวียงจันทร์ก่อนจะเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้ว่างเว้นไป และกลับมาจัดงานมหกรรมอ่านบทกวีอีสานลาวอีกครั้งในปีนี้ สามสิบกว่าปีที่วรรณกรรมเปรียบเป็นสะพานทองเชื่อมสองฝั่งเข้าหากัน จนทำให้ความสัมพันธ์ใกล้ชิด และเป็นมิ่งมิตรที่สร้างสรรค์วงการวรรณศิลป์ให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป น้ำโขงบวกน้ำหมึกผนึกเข้ากับน้ำใจ ทอรักสารสายใหญ่สายสัมพันธ์นิรันดร
ถนนดอกไม้โรยไปถึงเธอถนนดอกไม้โรยไปถึงเธอถนนดอกไม้โรยไปถึงกันถนนดอกไม้โรยไปถึงกัน ขุนเขามิอาจขวางกันความสัมพันธ์มิอาจขวางได้กำแพงเบอร์ลินละยังพังทลายสหภาพยังล่มสลายเพราะหัวใจของเราเสรี นกมีบ้านอยู่ป่า ปลามีบ้านอยู่น้ำจับมาขังจับมาขังให้ชอกช้ำโรงงามไม่ปรารถนา เหมือนดังคนเราเกิดมา ปรารถนาปรารถนาเสรีปรารถนาปรารถนาเสรี ความ